สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิง
กล้องนะครับ และร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะครับนี
ใช่ค่ะ
่
ย้ำให้อีกทีหนึ่งนะ วันนี้ก่อนที่จะพาชมรถสวยๆ หลายคนยังคงหาเหมือนเดิมนะคะคันนี้รถใช้น้อยเหมือนเดิม แล้วก็เป็นรุ่นที่แต่งมาจากโรงงานก็คือ Elite Edition นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาดูขับเคลื่อน2ล้อก่อน คันนี้เป็นปีอะไรนะคะก้อง
ปี 2023
ใช่ เป็นปี 2023 แล้วก็หญิงมีอีกคันหนึ่งแต่ว่าคาดว่าน่าจะได้ลงคลิปพรุ่งนี้นะคะ เป็นElite Edition เหมือนกัน ตัวแต่งหล่อมาจากโรงงานเหมือนกัน แต่ว่าคันนั้นได้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ
ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเนาะ
เนาะ วันนี้พามาดูขับ 2 ก่อน ท่านไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยขับ 4 ไม่ได้จำเป็นต่อการใช้งานขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวเรามาชมคันนี้พร้อมกันเนาะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะชมคันนี้นะ เดี๋ยวหญิงขอแจ้งนิดนึงนะคะ เดือนหน้าเราจะทำการย้ายที่ตั้งใหม่แล้วเนาะ ยังไงฝากพี่ๆ FC ทุกท่านติดตาม
ติดตามรับชมนะครับ
ใช่ ที่ใหม่
location ใหม่ที่ใหม่ของเรา
ใช่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
ใช่ครับ
ที่ใหม่เนี่ยพื้นที่ประมาณ3ไร่กว่านะคะ รับรองว่า
แค่พื้นที่ก็ว้าวแล้ว
ใช่ เดี๋ยวมีต้องเขาเรียกว่าอะไร renovate เนาะ
renovate ใช่ครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะถ่ายรูปความคืบหน้าให้ดูเป็นระยะนะคะก็ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามที่ใหม่ของร้าน
ใช่ครับ
19 โพธิ์ศรีทอง แล้วก็กดติดตามเป็น FC ให้กับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าของร้านเราเนี่ยรถบ้าน 100% แล้วก็รถสวยๆทุกคัน
ใช่เนาะ ถูกต้องเฮียไปซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลย
ใช่
นะครับ
ค่ะ อ่ะ งั้นเราเริ่มพาชมคันนี้กันก่อนเลยนะคะ
ครับ
คันนี้เนี่ยรุ่น Elite Edition นะคะ ทุกคนหน้ากระจังเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เนาะ ตัวฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีคำว่า Pajero Sport ติดมาให้แบบนี้แล้วนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวหลังคา Black Top ก็คือแต่งหล่อมาให้จากโรงงานแล้วเนาะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่ แล้วก็เป็นโฉม change อีกทีหนึ่ง เพราะว่าพอเป็นPajero Elite Edition เนี่ย ถ้าเป็นปี 20 21 นะคะ มันจะยังไม่ change เนอะก็คือพอมาปีผลิต คันนี้เป็นปีผลิตใน 22 แล้วก็จดทะเบียนในปี 2023 มันก็จะได้เป็นตัว change อีก
ครับ
step หนึ่งเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ติดเดิมๆ สีเดิมหมดเลยจากโรงงานนะคะล้ออลอยเป็นสเปคเดิมโรงงานด้วยเหมือนกันนะ ออปชั่นของรุ่นนี้จริงๆมีมาให้ครบหมดแล้ว แล้วก็คันนี้อ่ะดูดอกยางเรียบร้อยนะคะ ดอกก็ยังเต็มๆเนาะทุกคนเดี๋ยวพาดูตัวภาษีนิดนึงค่ะ ภาษีเนี่ยก็จะหมดปี 2569 เลย ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะ จะหมดปี 2569 นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาพาดูภายในกันเลยนะคะ ก่อนดูภายในให้ดูมือเปิดก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องเปิดประตูมีที่ครอบมาให้กันรอยเล็บให้หมดแล้วนะคะ มีคิ้วกันสาดให้หมดแล้วด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เหมือนเดิมนะ พอเป็น รุ่นที่แต่งมาจากโรงงานเนี่ย ภายในเขาจะให้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย สีน้ำตาลเนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อนเป็นอย่างดี มีพี่ FC หลายคนโทรมาหาพี่หญิงอยากให้รีวิวรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าคันที่เราได้ก่อนมาหน้านี้เราก็ขายไปแล้ว
อ่าใช่
เนาะแล้วก็พอดีเมื่อวานกล้องเอาเข้าศูนย์มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ คัน 4 wheel เข้าศูนย์เช็คประวัติอะไรเรียบร้อยก็เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้คันนี้ที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ย เข้าศูนย์จัดการให้เรียบร้อยกล้องเป็นคนเอาไปเข้าที่ศูนย์มิตซูมาเอง
มิตซูใช่ครับ
เนาะ พามาดูภายในกันค่ะทุกคน เดี๋ยวคือคันนี้ ออปชันนะเหมือนกับตัวขับ4เลย แต่ว่าขับ4เนี่ยเขาแค่จะมีตัวเพิ่มเข้ามาเป็นเกียร์
อืม
4 wheel นะคะ อย่างแรกก็คือมีระบบ Navigator แบบนี้มาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องรอบคันมาให้แบบนี้ด้วยเช่นกันนะ ตอนหลังเนี่ยก็คือนอกจากในส่วนของตัวกล้องรอบคันแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนั่นเอง มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะแอร์เป็นอัตโนมัติแยกส่วนซ้ายขวานะ แล้วก็มีระบบฟอกอากาศ nanoe
นาโนอีมาให้แล้วด้วยนะครับ
ใช่ ตอนนี้จำเป็นเนาะ
โอ้โหฝุ่นเยอะมากฝุ่นเยอะมากจริงๆครับ
ฝุ่นเยอะ ใช่ พวงมาลัยก็ให้เป็น multifunction นะคะทุกคน แล้วก็มีตัวเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยให้ทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะ คันนี้รถบ้านนะคะ100%รถบ้านมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดนะ เลขไมล์เพิ่งจะแตะ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคันนี้วันที่เขาเฮียไปเอารถมาเนี่ย เลขไมล์มันอยู่ประมาณ 50,000 กว่าโลนะคะ แล้วก็ขับกลับมาที่ร้านก็เพิ่งจะแตะ 60,000 โลไปนิดหน่อยเนาะอ่ะ Engine Start มาแล้วนะคะ ระบบป้องกันการชนกันลื่นไถลมาให้ครบคันเลย ให้กล้องพาดูเอกสารกันสักนิดค่ะ
นะครับ นะ คันนี้นะครับก็มีคู่มือ book service อยู่ครบครันนะครับมีแบบนี้เลยนะครับเนาะและล่าสุดนี่ได้ไปเข้าศูนย์ตรวจเช็คและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับทุกระยะจริง
ค่ะ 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 อันนี้ก็คือครั้งที่กล้องเพิ่งไปเอาเข้ามาเนาะ
ๆใช่ครับล่าสุด
เมื่อวันที่ 8 เดือน 5 68 นะคะ วันนี้วันที่
ใช่ครับ
9 นะ วันที่อัดคลิปวันนี้นะคะ
นี่ นะครับพวกใบห้อยโคงห้อยคอยอยู่ครบนะครับบิลใบเสร็จก็มี
อยู่ครบ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะชัดเจนครับนี่
ชัดเจน ซื้อรถกับเราสบายใจได้นะคะ
แบบนี้
อันนี้ก็เป็นใบเสร็จที่ออกจากศูนย์มิตซูเนาะ
นะครับ เนาะ
อ่ะ แล้วก็
โอเคมี
คู่มือการใช้อะไรก็คือมีให้ครบหมดนะคะช่องเก็บของอะไรก็จะมีให้ครบหมด
อยู่ครบ นะครับ ใช่ครับแล้วก็
อ๋อ หูฟังเนาะ
นี่มีหูฟังมาให้
หูฟัง
ครบครันนะครับรีโมทก็มีมาให้แบบนี้เลย
ค่ะ นี่โชว์ให้ดูทุกอย่าง
นะ รถบ้านแท้ๆนะครับอุปกรณ์จะอยู่ครบแบบนี้
ไม่มีอะไรหายนะคะ
นะครับ ใช่
หูฟังเนี่ยก็จะใช้กับหน้าจอตอนหลัง
เนาะ ใช่ครับ
เนาะ นี่เลยมาให้ครบหมดเลย แล้วก็กระจกตอนหลังนะคะ กระจกมองหลังเนี่ยก็คือสามารถตัดแสงอัตโนมัติได้นะ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ในกรณีที่ถ้าคันหลังแบบเปิดไฟสูงมาหรืออะไรเงี้ยนะมัน
ใช่แสงมันจ้า
drop ลง drop แสงลงเนาะ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็มีกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้
ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วคือมีมาให้ เดิมๆก็คือคันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราให้กล้องพาไปดูเบาะตอนหลังสภาพตอนหลังกันสักนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ได้ครับ อันนี้เลยนะครับเป็นเบาะสภาพเบาะตอนหลังนะ โอ้โหยังเต็งยังตึงอยู่เลยนะครับสภาพเดิมๆไม่มีทรุดนะ เบาะด้านหลังนะครับสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับนี่แบบนี้เลยตรงนี้นะครับติดตั้งคาร์ซีท แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เท้าแขนนะครับเนาะ สามารถวางเท้าแขนได้ ปุ๊บ สะดวกสบายมากแล้วมีที่วางแก้วแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่แบบนี้เลย นะครับเก็บตรงนี้ได้นะครับเนาะ อันนี้เบาะตอนหลังครับพี่หญิง
กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะทุกคนเบาะอยู่ในสภาพดีหลังคาไม่มีรอยอะไรนะ
กว้างขวางมาก
แล้วก็หูฟังเมื่อสักครู่ที่กล้องเอาให้ดูเนี่ยก็คือจะใช้ร่วมกับตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ
อ่ะ ใช่ หน้าจอตัวนี้
ก็เล่น
ใช่ครับ
เขามีวิธีการเล่นมาให้แล้ว เพราะว่ามันเป็นจอเดิมจากศูนย์นั่นเองเนาะ ประตูทุกบานเดิมหมดนะคะ ตะเข็บเดิมหมด เพราะว่าคันนี้ตัวรถของสีรถคันนี้เลยอ่ะก็คือติดสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครซื้อไปก็สบายใจได้เลย คันนี้เฮียเขาใช้เครื่องมือในการวัดค่าสีวัดให้เรียบร้อยเลยเนาะ แจ้งระบบอีกนิดนึง อันนี้ได้ใช้แน่นอนนะคะ รุ่น Elite Edition เนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้า แต่ว่าถ้าฝาท้ายไฟฟ้าธรรมดา มันก็จะดูแบบเชยไป เพราะว่ามันมีมานานแล้วเนาะ
อือฮึ
ปาเจโร่ให้เพิ่มเติมก็คือเราต้องดับเครื่องก่อนนะ แล้วก็ถือกุญแจไว้นะคะ เขาจะมีระบบ kick sensor
อือฮึ
อันนี้คือเซ็นเซอร์มันจับแต่ว่าหญิงอะไม่มีกุญแจ เรารถสตาร์ทเครื่องอยู่มันก็เลยแบบไม่ทำงานนะคะ
อือฮึ
สามารถเตะใช้ขา ด้านซ้ายด้านขวาของตัวรถนะคะ ก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยเพื่อแบบเราถือของพลุงพลังเนาะ
ใช่ครับ
ได้ใช้อยู่
อืม
และนอกจากฝาท้ายไฟฟ้านะเขาไม่งกสเปคจริงๆปาเจโร่อะ
อือฮึ
ให้เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก4จุด
ครบมาก
ถามว่ามีประโยชน์ยังไง
โอ้โห
ช่วยได้เยอะ
เยอะเลย ช่วยได้เยอะเลยพี่หญิง
เพราะว่าบางทีอะกล้องอ่ะเขาจะมีเส้นบอกระยะก็จริงแต่ว่าพอมันมีเซ็นเซอร์เนี่ยมันเพิ่มความอุ่นใจว่า
อ่าใช่ครับ ใช่
อ๋อพอมันใกล้ถึงเส้นแดงในกล้องเนี่ย
อ่าฮะ
เซ็นเซอร์มันจะร้องถี่และ
ถูกต้องครับ
อะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไม่มีกุญแจเราเลยไม่สามารถใช้ระบบ
อืม
kick sensor ได้แล้วเรายังไม่ได้ดับเครื่องเนาะเราก็เลยใช้เปิดฝาท้ายไฟฟ้าตรงด้านหลังเอานะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็พามาดูตอนหลังนิดนึง มุมมองจากด้านหลังก็คือเบาะอยู่ในสภาพดีนะคะ รุ่นนี้ชอบจริงๆ ภายในเขาดูแบบ หรูพรีเมียม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดี กล่องด้านหลังมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็นี่เลย เป็นน้ำยาปะยางฉุกเฉิน เพราะว่า
ครับ
รุ่นนี้ไม่ได้ให้
ยางอะไหล่มาแล้ว
ยางอะไหล่แล้วใช่
นะครับ
ค่ะ แล้วก็พาดูหัวน็อตนิดนึงนะคะ หัวน็อตเดิมหมด ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำนะคะ
นี่ดูให้ชัดเจนแบบนี้เลย
ใช่ซูมให้เห็นทุกจุดนะ
นะครับ
เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ตะเข็บเดิมๆ นี่เลย สีขาวหลังคา black top ไม่ต้องเพิ่มเงิน เพราะว่าเจ้าของคนแรกเพิ่มมาแล้ว
ใช่ครับ
เราไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ว่าแบบเอ้ยสีขาวหลังคา black top ต้องบวกเงินเพิ่มอะไรเงี้ยไม่มีเพราะว่าเจ้าของคนแรกเพิ่มมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีครับ ใช่
คุณพี่ที่จะมาจับจองคันนี้ก็จะไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วเนาะ
อือฮึ ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้กล้องเปิดฝากระโปรงหน้ารถให้ดูนิดนึง
ได้ครับ
นี่เลย ใครหาอยู่หญิงย้ำอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยหญิงมีขับ2ก็คือคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Elite Edition เนาะแล้วก็คันด้านหลังนะคะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นรุ่น Elite Edition เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นที่ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับคันด้านหลัง อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องเครื่องนะ
นี่เลยนะคะ
นี่หัวน็อต รอยเม็ดแต้มรอยแต้มสีพวกนี้อยู่ครบนะครับ
ค่ะ
หัวน็อตแบบนี้เลยเดิมๆนะครับ นี่
เดิมๆแบบนี้เลย
หัวน็อตเม็ดอาร์คนะตะเข็บเดิมๆนะครับ
ค่ะ
นี่อยากให้ดูตรงนี้มาก ขาวอย่างกับรถป้ายแดงเลยอ่ะพี่หญิง
ใช่เจ้าของเดิมเขาใช้ในเมืองนะคะ มันก็เลยแบบว่าไม่ได้มีแบบรอยแดง
อืม
แล้วก็เนี่ยให้ดูด้านในนะคะ ไม่มีคราบแดงของน้ำนะ
ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถคันนี้ไม่เคยมีน้ำท่วม
ใช่
รอยไม้กวาดอะไรก็คือเดิมหมด
หัวน็อตเขาดูใหม่มาก
ใช่อันนี้คือที่อยู่ในกล้องเนี่ยเป็นสีแต้มนะคะ
อืม
สีแต้มต่างๆที่มาจากของโรงงานอยู่ครบหมดเลยเนาะ
ใช่ทุกจุดเลย
ใช่
นะครับ
อ่ะปิดฝากระโปรงนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้กล้องสรุปราคาให้หน่อยนะคะสำหรับคันนี้ Mitsubishi Pajero Elite Edition 2.4
คันนี้นะครับก็ เป็น Mitsubishi Pajero เนาะอย่างที่บอกปี
ค่ะ
2023 นะครับเลขไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะ
ใช่
เป็นรถบ้านเดิมๆติดสีเดิมทุกชิ้นเนาะ
ค่ะ
นะครับคันนี้เข้าศูนย์ตรวจเช็คทุกระยะจริงๆนะครับแล้วก็ราคาพิเศษนะเพียงแค่ 149,000 บาทเท่านั้น นะครับซื้อสด
1,49,000 บาทเนาะค่ะ
ใช่ซื้อสดกับเราไม่บวกแวตนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆประมาณ
17,000 กว่าๆใช่คร่าวๆนะคะ
17,000 กว่าๆนะครับ นะถ้าใครอยากจะไฟแนนซ์นะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลย
ใช
นะครับไม่ต้องเกรงใจนะหรือว่าอยากจับจองเป็นเจ้าของคันนี้กลัวรถหลุดนะครับก็ทักเข้ามาแล้วจับจองได้เลยนะครับ
่ ค่ะ
เนาะ
แล้วก็ต้องบอกนิดนึง ถ้าใครรู้สึกว่า 17,000 เอ้ยอยากผ่อนถูกกว่านี้นะคะ คุณพี่สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย
อือฮึ ใช่ครับ
ยิ่งเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ซื้อสดกับเราไม่มีแวต 7% ย้ำให้อีกทีหนึ่งเนาะอยู่ที่ไหนก็จับจองเป็นเจ้าของคันนี้ได้
ไม่มีแวต 7% เลยครับ อันนี้ได้เลย
เนาะใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรหากล้องได้ที่เบอร์
นะ ได้ครับเบอร์กล้องนะครับ 0621496359 ครับ
ใช่หรือจะโทรหาหญิงนะคะที่เบอร์ใต้คลิปนี้ก็ได้เนาะ
ตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ LINE แอดก็คือมีทั้งหญิงกับกล้องเป็นคนตอบเนาะ
ใช่ครับ
อยากได้ข้อมูลอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ
ใช่ ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ